แล้ว แล้วพอดีปัวช่องชนิดนะก็พอดีผ่าตัดผ่าตัดแล้วก็เราออกนิ้วแล้วเมื่อเช้าหน่วย ยังหกหน่วยในโตเอื้อยนี่นี่ยังอยู่เราออกบ่ได้หมดอยู่ในสายเอ็นเด้
หลายหน่วยอยู่ โอ
แล้ว
้
อืมมันสะสมเนาะ
เมื่อวานนี้ไปหาหน่อไม้ได้วาน
ป้า
คอยย่างใหม่
เอื้อยหยัง
อืมบ่พาไปเด้อเด้อเนาะ
บ่ไปสิลูกจะกินเด้
อืมให้กินแฮง
แบกเมื่อไปนี่ได้บ่นี้ล่ะ ป้าไปห่มป้าพี่พี่มาห่มพี่มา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 บ่ถา หนักนี่เนาะ โอ้ ตะ อยู่ใช่ล่ะเพื่อนเจ้านะ อันนี้บ่ใส่ถุงก็ด้วยอ่า
เออ
<laughs> ได้น้ำได้ขนมได้นี่คุ้มค่านี่เนาะ อ้าดู
เออ
ฮึบ ฮึบ ป๊า ตะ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  ป้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะฝนสิตกห้ามหัวไปจักอันนี้เนาะ ฮ่าตะ เชฟเปิดผ้าขึ้นมาเนาะอยู่เซปูนเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะตอนนี้ก็อยู่บ้านวังคูน ฮ่ากลับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันในช่วงเที่ยง ฮ่าตะ อ่ะเปิดผ้ามาทางนี้ สบายดีอ่ะทางน้องมีสบายดี
โดยสำบายด โดยีกับไก่นำเที่ยว
ไก่ไก่เหมือนไก่
ไก่
<laughs> ว่าตะกะว่าแล้วไก่ว่าซั่น โอ้ยว่าทานี่ก็ได้เนาะ
โดยเนาะ
อ่ามื้อนี้ก็มากับน้องมีเพิ่น
แม่
ทางน้องมีเพิ่นพามา บ้านวังคูนน้องมีอาจจะสองเทื่อนี้เนาะเข้ามาแต่เฮานี่เทื่อแรก
โดย
แม่น
เนาะ
มื้อนี้นึกว่าเรารู้แล้วเนาะสมมุติเนาะ
อ่า ก็คือสิสบายปานนี้เนาะ
แม่นรู้จักแล้วบัดนี้
อ่าแต่ว่ามาก็ผู้คนอ่า เขาเจ้าก็บ่นั่นปานใดเนาะผู้ที่เคยอ่าออกคลิปเขาเจ้าไปสวนไร่สวนมัน
ไป แม่น
เนาะ
ต้องมาช่วงที่แบบ
แลงๆพุ่นน่ะ
แลงๆแบบ ตอนแลงเนาะ
แม่น
ประมาณสี่ห้าโมง
ตอนนี้
อืมเขาเจ้าตักน้ำตักในเนาะ
อืม
โดย
อยู่ตามห้วยตามร่องแต่นี่ มันเที่ยงมันหยังก็เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดสวนเนาะเพออยู่พี่เขาเจ้าเฮ็ดสวนอ่าเฮ็ดไร่ปลูกข้าวแม่นบ่ล่ะ
แม่น
อืมน้องมีก็คันอ้ายถาบ่มานี่ก็บ่เห็นซ้ำ <laughs> เอาก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าได้ผ่านมาทางนี้ก็สิเข้าไปเยี่ยมไปหาทางเอื้อยสั้นเพิ่นอ่าหลังจากที่ว่าทางอ้ายๆเพิ่นพาไปหาหืดหาหมอเนาะไปผ่าตัดเรื่องหมากไขลังว่าซั่น เดี๋ยวสิเข้าไปอัปเดตทางอาการทางเอื้อยเพิ่นก่อนเป็นแนวใดเด้ดีขึ้นแล้วบ่เนาะหรือเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชม นำกันก่อนเนาะอ่ะสบายดีเด้อทางบ่าวทาและก็ทางน้องมีเนาะ
โดยสำบายด
โดีย ไปเดี๋ยวให้ทางพ่อ
ไปนำเที่ยวเราพาไป วันนี้
<laughs>
อ้า
ไปเตะต่อ โอ้บ่าวถาเพิ่นอันนี้ได้ได้เฮือนเนาะอันนี้ โอ้หลังใหญ่เติบได้บ่าวถา สิบสองพู้นเด้นี่เนาะ เฮือน อ่า
จักต้นสามมุกนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก
อ๋อหลังใหญ่แล้วบ่ทา
สิบ เอ็ดสอง
ส่ำเฮือนเราพู้นเด้นี่น่ะ
สิบห้าต้น
ส่ำเฮือนเราพู้นเด้เนาะ
รู้สึกว่าเสาใหญ่เนาะสมมุติเนาะ
แม่น น่าสิบเจ็ดพู้นจ้า
แม่นบ่แม่นน้องตากดี
เออ อ่าตะ อ่ะเดี๋ยวเข้ามาหาทางเอื้อยเพิ่นก่อน อืม แม่นเฮือนอ้ายสันบ่น้อ โอ้
โดย
<laughs> แม่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะสบายดีเด้อเอื้อย
สบายด
สบายีดี
โดยอ่ะ
จ้าไม่ลูก
อ่า
สบายดีไหมลูกสบายดีไหมเออ
ตะ
อันนี้บ่เอ่ยสันน่ะ
โดย
อืม
อ่ะ เข้ามาครั้งแรกแต่เก่า
อืม
โดย
ปกติมีไผในเอื้อยมาถ่ายทำเอ่ย
มาแต่ตะเวนอันเบาลีกับเบาเก้งทอง
อื
เออ
ม
เบาลีเบาเตียงทอง
แล้วก็ ลุงเฮิมแล้วก็เบาจัน
อืม
โดยโดย
อ่าอ่ะน้องมีนั่งอีน่ะอ่านั่งได้บ่
บ่ท้ายแข่งแดดก็ได้เนาะ
โดย
อ๋อตะ
ทนแดดทนฝน
ทนเลยทนโหดพ้นแนทนก็จังทนได้บ่ถ่ายเอ้ย
อันนี้ก็ไข่แน่พอตกเนี่ยมันเป็นแต่อยู่แล้วมัน
เออ
อื
เปะหมด
ม
มันลมมันพัด
แต่ก่อนหาเอ้ยน่ะอยู่ในนี้แม่นบ่
แต่เก่าเอออยู่แต่พุ่นอยู่ดินเขา
เอออ่ะ
แล้วก็
มันบ่ครบเจ้าบ่เอ้ย
เบาลีแล้วก็เบาลีมาถ่ายคลิป
ไส
เบาลีอยู่เชโนได้ถ่ายคลิป
เออบ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
บ้านโคกนี่โคกนี่
โดย
<laughs> เลย
โดย
บ้านเดียวกับลุงสันเนาะ
โดยแล้วก็เบาลีเบาลีก็ นั่นเบาเบาเก้งทอง
อืม
อื ม
แล้วก็พอดีเบาลีถ่ายคลิปแล้วก็พอดีลุงเฮิมมาซื้อดินให้
อืม
เราซื้อดินเอาห้องน้ำห้องนอนเราแล้วเอ็ด
โอ้โอ้
แล้วเอ็ดเฮือนเนี่ยเบา
มี
เบาลีรับผิดชอบเฮือนนี่เอาห้องน้ำนี่กับดินเอื้ออยู่นี่นะ
โอ
แล้วก็
้
ลุงเฮิมแล้วถือไปห้องหมอลุงเฮิม
อืมคือได้ยินข่าวว่าไปหาหือหาหมอเป็นได้ได้เอื้อยไป
อัน
หาหมอ
ไปห้องหมออันลาวเงินคำลาวอะไรเงินคำแม่ทาง
อืม
ต่างประเทศนั่นแหละ
เนาะเป็นหยังหั้นน่ะเอื้อย
เป็นนิ้วมะคลัง
นิ่วหมากไข่รังว่าบ่ทาเห็นข่อยอยู่บ่
โดย
เห็นอยู่เสมอ
เห็นอยู่เนาะนิ่วหมากไข่รังอ่า
โดย
ได้ผ่าตัดบ่เอื้อยหรือแบบใด
แล้วผ่าตัดแล้วผ่าตัดแล้วเอยเป็นนิ้วมะคลังแล้วก็เพาะแล้วก็ อันชีนปงบนกระดูกข้างนี้
อ
แล้วก็
อื
ืม
พอดีปัวแล้ว
มบ่เป็นอย่างเนาะ
แล้วพอดีปัวสองชนิดนะก็พอดีผ่าตัดผ่าตัดแล้วก็เราออกนิ้วแล้วเมื่อเสาหน่วย
อื
ยังหกหน่วยในตัวเอยนี่นี่ยังอยู่เราออกบ่ได้หมดอยู่ในสายเอ็นเด้
ม หลายหน่วยอยู่ โอ
แล้วเราบ่ออกหมด
้ โดย
แต่ยังอยู่ว่าสิกินยาต่อว่าสิท่าดีบาดนี่ก่อนว่าสิกินยาว่า
แล้วคืออัน เพิ่นผ่าออกบ่เอื้อย
โดย
แล้วส่วนที่ยังหกหน่วยเป็นหยังคือบ่เอาออกซะ
เราว่าว่ามันอยู่ในสายเอ็น
โอ
จากสายเอ็นยังสายนั้นเราว่าออกบ่ได้เราว่า
้ เออ แล้วบัดนี้หั้นต้องอันน่ะกินยาอย่างเดียว
โดย
อืม
โอ้เราบ่ได้ย่อชีวิตเอื้อยคงตายแล้วเอ้ย
ป๊า อืมเอื้อยอยู่กับไผซะนี่นะอยู่ไผ
อยู่นำผัวเด้เรามื้อนี้เราอยู่พักวานนี้ไปรับจ้างพอได้ได้ข้าวกิน
เออ
นี่นะไปรับจ้าง
ลูกหั้นสองคนบ่เอื้อย
ลูกสี่ลูกผู้ชายสามลูกผู้หญิงผู้เดียวนี่
ลูกสี่ อื
ผู้อายกกมารับเลี้ยงควายเขาปีนี้แม่เอ้ยอย่าเลี้ยงควายแล้วก็เอาเลี้ยงควายเขา
ม
อืมเพิ่นให้แบบใดเอื้อยเลี้ยงควายนี่
เออ
อันแบบว่าเลี้ยงปีนี้อันเกิดมาแล้วก็ช่องโตแล้วพละโต
อ
เป็นืเกิดโตหนึ่งละพละบึกครึ่งแล้ว
ม อืมต่างกันคนครึ่ง
อืม
เหนื่อย
อืม
โอ้น้ำในเพิ่นมีเบิดแล้วเนาะ
เหนื่อยโอ้อันนี้ว่างๆแน่อันนี้พอตกบ่ได้พอตกเอาเด็กน้อยเต็มห้องน้ำ
อา
อืม
นี่ล่ะ
เป็นน้ำเป็นใน
เปิดมา
เออ
ก็มี
เปิดมาโดย
ทั้งน้ำทั้งในทั้งในใส่จั่งใดเอื้อย
ฮะ
น้ำใน
อัน
ทางน้ำทางใน
นำมาลุงเฮิมหมดทาง
โอ
อื้ ม
ผู้ลาวหมดทีมงานลาวหมด
โดย
โดยโดย
ว้าทางเรือนเพิ่นนี่ก็หลังใหญ่เนาะสมมาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วมีงบเข้ามาต่อเติมบ่นี่เอ่ยหรือแนวใดหรือว่ามีแต่ส่ำนี้บ่
โดย ฮะ ก็ยังบ่รู้จักเราก็ยังบ่สำบายเด้ผู้ช่วยเอื้อยนี่ยังบ่
โอ
เราก็ยังบ่สำบายปานใดเราก็ยังพอแห้งได้เอื้อเฮือนเด้
้ อืมอือๆเพราะว่าหลังใหญ่เนาะ
อืมโดย
โดย
ก็ค่อยค่อยไปเนาะ
อา
โดย
โดยค่อยเป็นค่อยไป
แบบเราก็ย่อชีวิตเอื้อยก็หลายแล้วเด้
อืม
เอื้อยเป็นก็เป็นแต่เด็กน้อยผู้นี้เอื้อยเป็นถือผ้าแต่ห้าเดือนเป็น
อืมแจ้งว่าเอื้อยหากะออกมาจากห้องผ่าตัดนี้ได้จักมื้อแล้วเอื้อย
โอ้มันหลายนะมันได้หลายสาวมือแล้ว
โอ้ก็บ่โดนปานใดเนาะ
ช่วงเราเห็นที่บ่จัน
โดย
นำส่งบ่
หิ้วของหิ้วหยังอะจักแม่นบ่
อ
โดย
อืมื
ม
ช่วงที่รถหน่วยกู้ภัยมาเอารถกู้ภัยตายแม่นบ่
กู้ภัยอะ กู้ภัยอะทางบ้านอ่าบ้านอะไร
โอ
ทาง้กู้ภัยอะ
อืม โดย
เอาทีมงานลุงเฮิมกับเบาตูนมาเอาบุสุดท้ายเลยไปทอดสายอะ
โอ้อ้อๆ
เรามาเอาคำประมาณสิบโมงแล้วเบา
แล้วอาการตอนนี้เป็นจั่งใดซะเอื้อยไข้แน่
ใครๆแน่
ไข้แน่อืมกินนี่ต้องคลำบ่เอื้อย
โอ้ยคาลัม
เออแต่น้ำนี่เราสิกินน้ำสงน้ำสางบ่ได้เนาะแต่ว่านี่น้ำน่ะเอื้อยซื้อกินแม่นบ่
โดย โดยเอ่ยชื่อกินนำเอ่ย
อืม
ต้องน้ำ
สั่งเอาน้ำบางทีสิบตุกบางทีสี่ตุกเอ่ยสั่งแบบนั้น
อืม อืม
แม่นๆต้องน้ำแบบสะอาดเนาะ
โดย
โดย
แต่เก่าอะเอ่ยบ่มีได้เอ่ยกินน้ำห้วยแล้วเอ่ยไปหาหน่อไม้มันยังกินน้ำสะสายได้เยอะแน่
อื ม
แล้วเป็นตามนั้น
คือแบบ หรือว่าแบบเราหิวน้ำใส่แม่นกินโลดเนาะ
โดยน้ำเชคุณก็เห็นแล้วก็กินให้มันมีแห้งขุดหน่อไม้นะ
บ่ โอ
โอ้
แต่เก่า
แต่นี่นี่กินอ่าแบบนั้นบ่ได้แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่
โดย แม่น กินบ่
โดย
นจะพา
กินเลยเด้อ
ต้องกินอ่าน้ำอนามัยเท่านั้นเนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่าเรา
กับหนึ่งมาก็ เนาะสมุก
เรากินน้ำอ่าบ่สะอาดมันก็เสี่ยงที่จะเป็นนิ่วเนาะ
แม่น
โดย
อืม
หนึ่งมาก็น้ำเซนี่ หนึ่งมาก็สารเคมีเอ้ยเ
โดย โดย
อืม
พราะว่าบ่อคำอยู่เทิงเด้สมุก
อืม
บ่อคำ
แม่น
อือๆ
อยู่เทิงเนี่ยพวกสารหรือว่าที่แบบเปอะเปื้อนหยังมันสิไหลลงมาตามน้ำเซเด้
โดย
โดย
บางทีก็เนาะ
อืม
อืมหรือว่าสารเคมีหยังก็
อันนั้น
จนหลายแล้วเนาะ
โดย
ก็บ่อยากให้กินปานใดเนาะลางเทื่อไปหาหน่อไม้หน่อมันบัดหิวน้ำ
โดย
โดย
ก็ตักกินซะ
โดย
อืม
อืมมันสะสมเนาะ
เมื่อวานนี้ไปหาหน่อไม้ได้วาน
ป๊า
คอยย่างไป
เอื้อยยัง <chuckles>
อืมบ่พาไปเด้อเด้อเนาะ
อืม
บ่ไปสิลูกจะกินเด้
อืมให้แข็งแรงก่อน
โดย
หาก
คอยไปหาหน่อไม้นะ
ก็เลือกบ่ได้เดะบ่ท่าแบบเราบัดอยู่กับวิถีชีวิตแบบนี้เนาะ
โดย โดย
บัดเราบ่หาบ่อันนั้นผัดจักสิเอาไสให้ลูกให้เต้ากินบัดนี้เนาะ
โดย
เครื่องบ่เอ่ยเวลาเรานั่นเครื่องนี้เนาะยังบ่นั่นเนาะ
อันเอื้อยเอ็ดนักอะไรอันก็เครื่องน้อยนึงมื้อนี้เอื้อยก็เอ็ดพระรามพอดีก็เอื้อยบ่ได้คิดเจ็บแน่ธรรมดา
อืม ก็พยายามได้ก็บ่บ่อยากสู้เวียกหนักปานใดเพราะว่าอ่าเพิ่งจะพักฟื้นอ่าออกจากห้องเนาะ
โดย โดย
แม่น
โดย
อ่าก็ย้านได้พ่อแม่พี่น้อง
ฝนตกแห้งเอาไปช้อนกับแม่แก้วมื้อนี้ช้อนน้ำเซ
อืม
พอได้กิน
อืม
ได้หลายถ้วยหนึ่งถ้วยบักใหญ่
อืม อื ม
กุ้งแล้วก็ปลาซำนี้
น้องแก้วมณีเพิ่นสบายดีป่ะลูกแน่ลูก
คู่มือมาดิน
เออ
เนาะอันนี้ว่าน้องแก้ว
ตะพี่
เออมาหลิ้นบ่
มณีน่ะ
โดยเรามาอยู่ตะพี่คู่มือแม่เรา
อืม อืม
มาดินคู่มือตะพี่
พ่อแม่อีหล่าก็เป็นนิ่วคือกันแม่นบ่อีหล่า
โดย
โอ้แต่แม่เจ้ายังบ่ทันได้ผ่าตัดบ่
โดย
อืม
เราก็อุกเด้เราแต่ตะบิดเราก็ให้ตลอดเลยเราอย่ามีเมีย
อืม แบบผัวผัวเราไปไสซะนะเอื้อย
เราก็ พอเราก็ ถามแก้วมณีนี่นะ
อืม
แก้วมณีมันรู้จัก
เรา ไปพักผ่อน
โดย
ไปพักผ่อน
<laughs>
อา อ่ะลืมอันนี้ไอ้ล่ะอะของฝากเด้อ
เนอะขอบใจว่าขอบใจ
เลยเออ
ขอบใจไหมลูกขอบใจไหม
เอออ่าขอบใจแล้วเนาะ
เอ อ
ให้กินช่วยพี่น้องเอ้ยซื้ออันนมมาให้เพิ่นเนาะ
เนย
แล้วสองคนไปทางใดเสียคนหนึ่งอะไปเลี้ยงควาย
ผู้หนึ่งไปหาหน่อไม้
โอ้ไปหาหน่อไม้
ห้าคนนะบ่ลูกเอ้ยเนาะ
สี่
สี่
สี่คน
โดย
ป๊าไปหาหน่อไม้หาอยู่ห้วยบ่ไกลบ่
อืม
ไกลเลย
เออ
ไปปักเซพุ่น
อือๆอา
อันนี้
อันนี้ค่ะเป็นดินใหม่ที่อันเพิ่นมาซื้อให้บ่เอ่ย
โดย
อ๋อเท่าไหร่คูณเท่าไหร่เอ่ยเนี่ย
อืม
อันนี้ครูยังบูจักเราชื่อแปดล้านให้
อืม
ทีมงานลุงเฮิง
อืม
โดย
ชื่อนี่
ก็ใครอยู่อยู่พี่หาดินน่ะพอฟังเนาะคันคือบ้านสาวมุกดาเขตทางพู้นโอ้บ่ได้เลย
เป็นดิน ต้องบ่ได้เลย
หลักแสนเลยเนาะ
เพราะว่ากว้างส่ำนี้นี่บ่ต่ำกว่า สองสามแสนนี่บ่หลุดแหละ
บ่
เออ
เพิ่นขายนี่ขายเป็นเงินบาทเลยเอ้ยอยู่ทางเขตนั้นบ่
โดยทางนี้
บ่คือทางนี้เนาะ
ทางนี้อั่นบ่รู้จักเงินบาทเงินลาวเงินอันนั้นแหละเขา
อืม
อืม
แต่งเอาเงินมา
มีแต่ใช้เงินกีบเนาะอยู่พี่เนาะ
โดย
ส่วนหลายเห็นเห็นเขาเจ้าใช้แต่เงินกีบอยู่พี่เนาะ
ดีเด้อเนาะสมมุติคือทางนี้เนาะ
โดย
บ่ค่อยใช้เงินบาท
โดย
มีแต่ว่าเงินกีบขายหยังนั่นนี่ก็มีแต่ใช้เงินกีบเนาะ
โดย
จักล้านจักล้านเนาะ
อืม
โดยแบบเงินอันนั้นน่ะเราใช้บ่ได้เดะเราบ่เป็นใช้เดะ
อืม
อืม
แล้วบัดนี้เอื้อยยังกินหื้อกินยาอยู่บ่ซะโต
บ่บ่มีเงินซื้อแล้วก็อยู่แบบนี้
เซาแล้ว โอ้ปกตินี่เวลาเราไปหลังจากที่ผ่าตัดอ่ามาแล้วนี่คันยาเบิดเราต้องได้ไปต่อยาบ่
โดย
อืมแต่นี่คือบ่มีเงินมีคำไปต่อแล้วก็คือหยุด
โดย
อืม
เอออยู่แบบนี้
อืม
แบบผัวไปรับจ้างเรารับจ้างสองมื้อสามมื้อแล้วพอได้ได้ข้าวกินเนี่ยมันเผ็ดเป็นนัวเด้
โอ้ซื้อข้าวกินบ่แม่น
โดย
เอื้อยบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
อันเอื้อยอันปีกายนี่เอื้อยเฮ็ดให้แล้วปีนี้แล้วเอื้อยบ่ได้เฮ็ดแล้วเอื้อยเจ็บแน่
โอ
อื้ม
แล้วเอื้อยเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดปีกายนี่ละเอื้อยเฮ็ด
อืม
ปีกายนี่เจ็บมันเจ็บมามันบ่ได้ซ้ำกะทันหันมันเจ็บ
โอ้
อันนี้มันหลายนะมันปั่นนะว่าเอื้อยเป็นชุดลุงเฮิมมาเอาทั้งเอื้อยเมื่อยและทั้งเส้น
ยังดีที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเห็นได้นี่เนาะคันซั้นน่ะโอ๊ยบ่อยากคิดสภาพเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย ตายโลด
อืม
คือว่าโอ้ยเนาะ
ลูกเต้าก็แฮ่งน้อยซ้ำเนาะ
โดยคิดฮอดผู้น้อยนี่แหละ
อืม
ผู้ใหญ่ยังว่าเรารู้จักนะเด้ผู้น้อยนี่ยังบ่รู้จัก
อืม อืมได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่บ่ซั้นเอื้อย่เออ
บ
โรงเรียนอยู่นี่ไปเรียนอยู่ไสนี่
แต่เก่าอันเด้อยู่อันนี้บ้านเฮือนตอนน้อยๆนะ
อ๋อ
โรงเรียนน่ะเด้ผู้น้องมาแต่ตะบิดน่ะเด้
โอ้ ขาวๆแม่นบ่
โตนี่เด้บ่แม่นว่าชี้หน้านี่เด้บิดที่เฮือนชาวกรุงนางนี่
อ
โอื้
ม
โรงเรียนวันนั้น
โดย
อันนี้บ่มีครูสอนนะเด้
โดย
วันนี้ไปเรียนอยู่ไสบัดนี้
อืมแบบเขาอะมีรถมีรางแล้วเรียนอยู่นอกเอา
อืม
มีรถบ่ล่ะแบบเอื้อย
อันนี้รถเอื้อยบ่ซะนี่
โดยผู้นั้นน่ะรถอันแม่พ่อชิมกับแม่ธิดาซื้อให้แม่บุญธรรมพ่อบุญธรรมซื้อให้
อืม คันนั้นบ่
โดยตั้งแต่ตายตลอดได้รถนั้นน่ะ
เออ อืม
อื ม
ตายตลอดมือสองเด้
โดยเบิ่งกันเนาะสมุ
โดย โดย
โดยอันนี้รถเจ้าของเองตัวนี้อันนี้
เบิ่งสภาพรถ
อืม
ก็ไปรับ
อ่านว่าแนวใดอะน้องหมี
หือ
ชื่อเพิ่นบัดนี้ได้น่ะ
ใช้
อันน่ะชื่อ
ฮาวโบบ่
เฮา
อืมฮาวโบ
โบ <laughs>
เออ
<laughs>
อา เข้ามาครั้งแรกเนาะเราก็ได้
แม่นเป็นครั้งแรกเลย
โดย
เด้อก็หมู่บ้านเดียวกันกับเขาอ้ายเพิ่นก็พอดีว่ามาอ่าหาหรือว่ามาเยี่ยมอ่าย่าหรือว่ามา
โดย
ทางอยู่บ้านอันนี้นะ
เยี่ยมน้อง
โดย
อยู่บ้านบางครัวนี่นะ
บ้านวังควาย
วังควาย
บางครัวอยู่ใกล้ๆนี่
เคยไปอยู่บ่
วังควายมีเอื้อยน้อง
บางครัวนี่นี่ใกล้ๆนี่นะ
อืม
โดย
อืม
อืม
มีเอื้อยน้องเอื้อยน้องไปโรงหมอผ่าตัดพุ่นแหละเอื้อยน้องผู้หนึ่งอยู่โรง
เพิ่น อืม
อืม
หมอสวรรค์นั่น
โดย
แต่ก่อนก็บ่ได้เคยขึ้นมาทางนี้จักเทื่อเนาะสมุกเนาะ
บ่มื้อนี้ก็พอดีว่าอั่นเห็นเคยเห็นในคลิปหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าเราไปผ่าตัดก็เลยเข้ามาอัปเดตอาการทางเอื้อยเลาว่าโอ้เป็นแนวใดเด้ว่าซั้นเนาะก็เบิ่งอยู่คลิปของอ้ายๆเพิ่นเนาะที่ว่านำส่งโรงหมอแล้วไปอยู่พู้นหาเช้าคืนบ่เอื้อย
โดย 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 อันลุงเฮิมเช่าบ่อนอยู่
อืม
คืนหนึ่งสองแสนเก้าเลย
ป๊าโต
อืม
อยู่ชั้นสาม
อืมไปโรงหมอแขวงเนาะ
อัน โดยเฮาหมออันเบาลีกับลุงเฮิมรับผิดชอบ
อ
อื
ื
ผู้
ม
ม
ลาวแหละรับผิดชอบ
โดย
ไปส่งมาแล้วลุงเฮิมไปส่ง
อืม
ลาวผู้รับผิดชอบอีหลีลาวทุกข์ยามเฮาหลายๆ
โดยอาโต
อืมเนาะกินบักล่ะแกกินอยู่นมน่ะ
เป็นจั่งใดซะเอื้อยข้าวน้ำซ้ำปลาเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่กินอยู่บ่
แกกินนมน่ะฮะ แกกินอยู่
เขาเด้ผัวไปรับจ้างอะไรลาวซื้อ
โอ้โลเท่าใดเอื้อยอยู่พี้
แกกินอยู่ กินบ่ละบ่าวสิแกน่ะฮะ
โลหนึ่งสิบห้าพัน
อืมเคยซื้อเป็นสอบใหญ่อยู่บ่
อันค่าแม่ลุงเฮิมมาซื้อแล้วเป็นซอบแต่เก่าเอื้อยบ่แพ้ซื้อข้าวซอบ
เออ มีแต่ซื้อเป็นโล
อืม
โดย
อื
เป็นโลเอาแต่เก่านี่
ม
โดยแต่เก่าอะมันไม่ได้แพงปานใดแต่เก่า
โดย อ
อืมื
ม
อันนี้นี่มันแพงหลายเลย
เป๋าหนึ่งเจ็ดแสนปลายเนาะแปดแสนจัก
โดย
บางทีบางทีก็แปดแสนบางทีก็เจ็ดแสน
บ่อยู่ปี อยู่บ้านเรายังว่าเจ็ดแสนเนาะสมมุติ
อืม
โดย
โดยแพงเนาะ
มันเครื่องอันนี้ก็ยังมันแพงนะ
อืม
แม่น
อิหยังก็แพงทุกมื้อนี่เนาะ
โดยแพงมาแล้ว
เอ้ยข้าวหมากหยากแพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ลำบากเนาะ
แม่นหรือว่าบัดนี้บัดเราใช้ชีวิตบัดถ้าคือบ่เป็นนั่นเป็นนี่ยังว่าพอได้หาอยู่หากินแบบธรรมชาติเนาะเอ้ย
โดย โดย โดยเห็นแบบเขาไปขายหน่อไม้เอื้อยแล้วชะออนอย่าไปเด้ไปบ่ได้
<laughs>
เคยไปเด้
อืม อืม
ลูกน้อยก็ยังปะเด้หายเอาเลย
อดเอาก่อนหั้นแหละเนาะเพราะ
โดย
แม่นๆ
ว่าย้าน
คือว่าเราก็
เคยไป
ต้องคือว่าคิดใช้ลูกเต้าเนาะสมมุติเนาะลูก
โดย
โดย
เต้าก็ยังน้อยเนาะ
ว้ามีหยังเด้นะบ่ท่า
โดย
อือ
โดยไปตักน้ำมาแหละไปตักน้ำห้วยนั่นแหละ
หิวน้ำบ่ อาโต
จักน้ำห้วยบ่น่ะ
แม่นแหละ <laughs>
เพิ่นสิควักมานี่
ก็บ่กล้าได้เลย
โด
เขาย้าน
ไปเบิ่งบ่ว่าท่า
ไปเบิ่งว่าซะ
อ่ะเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวขอตัวทางเอื้อยเพิ่นไปเบิ่งทางน้องๆเพิ่นก่อนเด้อเนาะมาแต่ไสเด้นะ
โดย โดย
โดย
ใส่เอื้อยขออนุญาตเด้อเนาะ
โดย
อ่ะสบายดีป่ะลุงเด้
ก็ โดยสำบายดีเด
อเด้อ้
อเนาะ
อ่ะ
โดย
ไป
ไอ้สมุ
ไปเบิ่งเพิ่นก่อน
น้องมีที่บ่น้องมีเจ้าตะกี้กะ
เคยบ่น้องมีไปสิ
เคยบ่
ฮะ
เคยบ่
นางนาง
มาพี่ละ
อย่าพาอย่าพา
มาพี่มาพี่
<laughs> ฮักกูยมันยังได้บาดนี่เนาะ
ผมไม่พี่น้อง พอทาก็เคยเห็นได้แบบนี้นะ
<laughs> ฮ่าต่อมาแต่ไสอีหล่ะ ฮะ ตักน้ำโอ้ ก็ตักแต่แม่นเถอะละเฮ้ย
ตักน้ำบ่นี่นะ
โอ้ว่าท่า <laughs> แบกเมื่อไปนี่ได้บ่นี่ล่ะ
โอ
ป้าไปห่ม้ป้าพี่พี่มาห่มพี่มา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 พี่
ไปไปห่ม โอ้ไปตักน้ำพ่อแม่พี่น้องเลย
ฮักกูย
มาพี่มาพี่น้ำกินบ่น่ะ
ใส่มาพี่มาพี่นี่มายืนพี่
เอาน้ำกินได้สมุก
ฮะ
น้ำกิน
ยังหิวใส่กระโปรงกระป๋องก็มีอยู่ <laughs> แต่คือคนขายเครื่องแต่เข้าเฮาตะกี้แท้นี่บ่ท่า
อืม
อันนี้ก็เอาเมื่อบ่นี่ล่ะ
โดย
อืมไผเป็นเอื้อยไผเป็นน้องนี่เอื้อยกับน้องบ่นี่ หึ
นี่เป็นเอื้อย
อืมเอาวางก่อนวางก่อนอันนี้วางก่อนวางก่อนอ่ะสบายดีป้าลุงเนี่ยลูกสบายด
สบายดี
เอี ออ่าต่อคนละถุงอ่องเลยเบิ่งดูลูกปิดหลังมา อืมอ่องเทไปนี่เดี๋ยวบ่ทาใส่กระตุกเลย <laughs> อ่าใช้อยู่ห่มก็ลูกเงียบเข้ามาเงียบเข้ามาเออเงียบเข้ามาพี่เออ
เนาะ
อ่าจะจะไปตักน้ำอยู่ไสนะ
นาย
อยู่ห้วยบ่
บอกอยู่ข้างใน
อยู่เฮือนนาย
อยู่เรือนนาย
เป็นแม่เฒ่า
ใช่ โอ้ของเจ้าเลยบ่มีบ่
โดย
น้ำนั้นน้ำกินไม่ละนี่
อืม เอาเอาวางก่อนลูกวางก่อนนักนะวางก่อนวางก่อนเออวางก่อน อืมผู้ผู้พี่น้อง
น้ำเฮียเลย
โอ้โอ้ตาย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 มากลางทางบ่สิเฮียบ่ได้เนาะบาดนี่โอ้หนักเลยบ่ทา
ฮะ
หนักนี่เนาะ โอ้ จ้ะ อยู่ใช่ล่ะเพื่อนเจ้านะ
คุณ
อันนี้บ่
บ่แม่น
นั่งได้
คุณอยู่เทิง
อยู่เทิงอีก
เพิ่งอีก
โดย
อ่าจ้ะ
ใช้สมุก
เอ้าชื่อชื่อหยังอันนี้น้องหยังอันนี้ฮึ
เออ
นางต้า
อันนี้น้องต้า
ติง
อันนี้เลยค่ะ
นางติง
น้องติง
น้องติง
น้องต้าน้องติงเอื้อยกับน้องอืม เบิ่งเบิ่งเอาขนมให้เราก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาบ่ขนมนี้ล่ะเนี่ย ฮะ เอา <laughs> จะไปตั้งน้ำทุกมื้อเลยบ่ เออจ้ะใช้มีเนี่ยใส่บ่บัดนี้ ไอ้ล่ะ
ขอบใจเด้อ
เลย
มีใส่แล้วบะ
มีบ่แนวใส่บัดนี้ไอ้ล่ะ เออ อ่ะคนละสี่ห่อเด้อ อ่าใช้บาทนี่เอ้าเฮ็ดได้แล้วบาทนี่ อื
สิถือเมื่อจั่งใดบัดนี้
ม
อืม อื
อ่ะใส่ถุงก็ด้วยอ่า
ม เออ
<laughs> ได้น้ำได้ขนมได้นี่คุ้มค่านี่เนาะอ้าดู
เออ
เออคัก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  กินข้าวแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะอืมอาบน้ำพอบ่นี่
โดย
เออทางอาบทางตักเนาะคือไทเจ้าหาบ่มีน้ำก๊อกบ่อีล่ะ
บ่มี
เข้าโรงเรียนอยู่บ่อีล่ะ
โอ้ย
บ่
สมุก ผมกุ้นคือนักเรียนไทยเนาะ
แม่นแล้ว <laughs> เคยสัมภาษณ์อยู่บ่อีล่ะเคยบ่
เคย
เคยบ่
โดย
เออไผมาสัมภาษณ์เจ้าลูก
แมลิน
เมลิน
โดย
ผู้ใดน้อบาดนี่ เขาไอเตียงบ่เคยเข้าหาเจ้าบ่ลูก
เคย
เคยบ่
โดย
อืม อยู่พุ่นเพื่อนเราว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่นี่มาก็พอดีเห็นมาแต่ตักน้ำว่าซั่นไกลบ่
โดย
ไกลบ่บ่บ่ได้จะไปตักน้ำนะลูก
มีเคยมาเท้าล้างพื้น
อื
โอ้
มวันนี้สิพากันเมื่อบ่บัดนี้
โดย
อืมเอาเอาขึ้นได้ได้บัดนี้เบิ่งดูค่ะ
ขึ้นใส่ได้บัด
ขึ้นแนวใดนั่นน่ะ
ฮึบ ฮึบ ป๊าดโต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 ป๊าดสิเป็นตานักแท้นี่บ่ทาย
หึ
อ่ะบ่ทาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ข่อยแหน่บ่ทา มาอีหล่ะมาปิ้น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 เออมาพี่นะมาน้องมียังเข้ามาอีหล่ะ อ่ะบัดนี้ถือเอาอีหล่ะเออกลับบ้านบัดนี้เอาสบายดีป้าลุงแน่ลูก
สบายดี
เอ อไปกลับบ้านบัดนี้ไปทางใดบ้านนี่อ่าไปแล้วบ้านนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ่าไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
อ่าออกน้ำ
เนาะ
<laughs> คักแน่ลีเนาะ
อืม
ยัง
เนาะสมุกชีวิตชีวิตเฮา เลือกเกิดบ่ได้เนาะ
โดยน้องมีเคยบ่ไปนี่
โดย
หึ
เคยนะแหละแต่น้อยๆพู้น
เคย เคย <laughs>
โอ้ คือว่าน้องมีก็คือสิเคยกันเนาะเพราะว่า
บ่
โดย
แบบว่าคืออยู่บ้านหรือว่าเขตนี้ซะเนาะสมมุติเนาะ
โดย
เขตหรือว่ามันเป็นชนบทเนาะเป็นที่แบบ
โดย
คือว่า ห่างไกลแบบความเจริญหลายอยู่เนาะ
แม่น
หนึ่งมามันก็อยู่ป่าอยู่ดง
โดย
หากินแบบธรรมชาติ
โดย
หน่อไม้หน่อมัน
อืม อ้าวโอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอดีว่าอ่ามาอัปเดตอาการเอื้อยสั้นพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าเคยเห็นทาง เอ ไอ เพิ่นอ่าเผยแพร่วิดีโอลงที่ว่านำส่งโรงหมอหรือว่าไปผ่าตัดนิ้วหมักไขหลังเนาะ
โดย
มื้อนี้พอดีเราได้ผ่านมาทางบ้านวังคูนเราก็เลยมาอัปเดตทางอ่าเอื้อยเพิ่นให้เบิ่งเนาะก็พอดีมาก็พ่อน้องๆเพิ่นมาแต่หามน้ำว่าซั่นตั้งแต่สมัย จักสิว่าสมัยใดคันสมัยข้อยข้อยก็ยังบ่เคยบ่ท่าแต่ว่าข้อยเคยหามน้ำอยู่แต่กี้ค่ะก็ยังว่า
โดย
อ่าพัฒนากว่านี้อยู่แต่ว่าเรายังมีคู่ทางเนาะแต่นี่เพิ่นใช้อิหยัง
ใช้กระตุก
อองกระตุกเนาะใส่กระตุกเคยเห็นแต่ในคลิปอ้ายเพิ่นเนาะมื้อนี้เรามาแล้วก็มื้อแลงเราสิมาอีกพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ในพี่ค่ะเขาเจ้ามาแต่เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่แล้วก็ตักน้ำตักในเนาะเดี๋ยวเราก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะแต่ว่านี่เรามาช่วงเที่ยงแหละบ่ค่อยมีเนาะเขาเจ้าไปไร่ไปหยังเอาโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง
มาเห็นตัวจริง
เข้ามารับชมรับฟังเบิ่งคลิปสาวมุกดาเด้อเนาะตอนนี้ก็เฮาก็อยู่ทางเซโปนพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้เด้อแล้วก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาแล้วก็น้องน้อยผู้ไทยเฮาก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
สีบายดี